กราบพระอาจารย์ค่ะ โยมพอทราบว่าสัตว์นั้นต้องเกิดเป็นสัตว์ เพราะพวกเขาได้ทำสิ่งที่เป็นอกุศลมา แต่เวลาเห็นโยมเห็นมนุษย์ทำร้ายสัตว์ ก็รู้สึกสะเทือนใจโยมอยู่ดี รู้สึกขัดแน่นขึ้นมาอย่างชัดเจน กราบขอคำแนะนำด้วยค่ะ
เกี่ยวกับการแผ่เมตตาจิต สัตว์ทั้งหลาย มีกรรมเป็นของของตนใช่ไหม กรรมเป็นผู้ให้ผล กรรมเป็นแดนเกิด กรรมเป็นผู้ติดตาม กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ก็ทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นสืบต่อไป การที่เขาต้อง ได้รับกรรม เพราะการเกิดเป็นสัตว์อย่างนั้น ก็เป็นกรรมของเขาที่เคยทำมา แต่คนที่ไปทำร้ายสัตว์ ไปเบียดเบียน ก็สร้างกรรมใหม่อีก นะ มนุษย์นั่นก็สร้างกรรมอีก สัตว์นั่นก็รับกรรม แต่เราไม่สบายใจเราต้อง พยายามวาง ซึ่ง อุเบกขาธรรมละ ถ้าเรามีเมตตา เรามีกรุณา นะ ก็ถูกต้อง แต่ใน ช่วงที่เราแก้ไขอะไรไม่ได้ เราทำอะไรไม่ได้ เราก็วางอุเบกขาต้องฝึกอีกเหมือนกัน เพราะว่านี่คงเป็นกรรม ของแต่ละท่าน สัตว์แต่ละตัว เราช่วยอะไรไม่ได้ เราช่วยได้เราก็อยากจะช่วย แต่ช่วยไม่ได้เราก็วางไว้ วางใจของเราเป็นกลางไว้ ในเบื้องต้นก็สะเทือนใจก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ฝึก นะพยายามฝึก มันขัดใจนั่นใจเราจะให้ทุกคนในโลกนี้ ก็ไม่เบียดเบียนก็เป็นไปไม่ได้ เป็นโลกแห่ง คนที่ยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ เราก็มามองว่าไอ้ที่เราสะเทือนใจอยู่นี้ เพราะอะไร เพราะเรานั้นก็ยังมีความหลงอยู่ ถ้าเราไม่เกิดขึ้นมา เป็นมนุษย์ ถ้าเราไปเป็นเทวดาเราก็ไม่ต้องเห็นใครมาเบียดเบียนสัตว์ ถ้าเราเกิดเป็นพรหม เราก็เสวยความสุขของเราก็ไม่ต้องมาทุกข์แบบนี้ และถ้าเราไม่เกิดเลย เราก็จะไม่มีทุกข์ เราก็มาดูในใจของเราไอ้ที่เรามีความทุกข์สะเทือนใจเพราะเรายัง มีความหลงอยู่ มีตัวเราอยู่ มีของเราอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องมากำจัด สร้างปัญญาให้เกิดขึ้นกับใจของเราให้ได้ ที่จะ ปล่อยวาง ในสิ่งทั้งหลาย ปล่อยวาง ในสิ่งที่เราเห็นได้ยิน สิ่งที่เขาเบียดเบียนกันเราก็ต้องปล่อยวางว่าเป็นกรรม ของสัตว์อย่างนี้นะเราก็จะพ้นจากความทุกข์ได้
ขอโอกาสค่ะ คำถามต่อไปนะคะ กราบหลวงพ่ออนันต์ค่ะ เราจะจัดการกับญาติที่ทั้งปฏิบัติธรรม ทั้งนั่งสมาธิ ฟังธรรม แต่ก็ยังถูกอารมณ์ครอบงำจนละเมิดศีลธรรมได้อย่างไรคะ กราบขอคำแนะนำด้วยค่ะ โยมรู้สึกซาบซึ้งกับคำสอนของหลวงพ่อเป็นอย่างมากค่ะ
อย่างนี้ ก็หนึ่งก็ความ ปรารถนาดีของเรา นะ อันนี้เป็นว่าคนดี ปรารถนาดี เห็นคนที่ ปฏิบัติธรรมแล้ว ตั้งสมาธิแล้วก็ยังคือกิเลสครอบงำอยู่ถ้าพูดถึงว่านี่ก็เป็นธรรมดานะ เพราะว่า ในขณะที่ปฏิบัติธรรมก็สู้ได้ จิตสู้กับอารมณ์ได้สู้กิเลสได้ เอาชนะได้ แต่เมื่อออกจากสมาธิมาแล้ว อารมณ์ที่มัน แรง มันก็สามารถครอบงำจิตได้ปรุงแต่งจิตได้จิตถูกอารมณ์มันปรุงแต่งไป หลงไปในอารมณ์ได้ จึงต้องระวัง ต้องระวังตรงนี้ก็ต้องว่า มีศีลธรรม นะ อดทนมีศีลธรรมจะมีความโลภมีความโกรธมีความหลง ก็อดทนไว้ ให้มาก ที่เราจะแนะนำ อย่างไรก็ต้องอันดับแรกก่อนก็ตัวเราก่อนนะ เราจะไปแนะนำเขาเราอยู่ในฐานะที่แนะนำได้ไหม ที่เขาจะฟังเราหรือเปล่าหรือจะเป็นการถกเถียงกัน เพราะว่ายังเขาก็ยังเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเหมือนกัน วันหนึ่งก็อาจจะเห็นโทษ เห็นภัยจนว่าตั้งอยู่ ในความดีได้ในศีลธรรมได้ ในเบื้องต้นนั้นเขาก็ยัง ไม่ถึงกาลถึงเวลาเขาก็ได้นะ แต่ว่าหนึ่งก็มีปัญญาขึ้นมาเขาอาจจะตั้งหลักได้อยู่ในศีลธรรมความดี แต่ในเบื้องต้นเราเองก็ต้องทำเป็นหลักก่อน ทำเป็นตัวอย่างให้เห็นซะก่อน เพราะในสมัยพุทธกาลก็มีเหมือนกันนะ ผู้ที่ ยังไม่มีศีลธรรมเลย เช่นนาง กุทุตรา เป็นผู้ที่ มีหน้าที่ไปซื้อดอกไม้ และมาให้กับพระนางสามาวดี สมมติว่าได้เงินมาร้อยบาทไปซื้อดอกไม้ซะ เจ็ดสิบห้าอีกเจ็ดสิบห้าบาทก็เก็บเอาไว้ ทำอย่างนี้มานาน มาหนึ่ง นางไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ได้เป็นพระโสดาบันขึ้น คราวนี้ได้ได้เงินมาร้อยบาทก็ซื้อดอกไม้มาเต็มร้อยดอกไม้มากเหลือเกิน มานางสามวดีก็แปลกใจ บริวารนั่นก็แปลกใจได้สอบถามนางกุชุตลา ก็ได้ความว่าที่ผ่านมานั้นน่ะ คอร์รัปชันมานานแล้ว ตอนนี้ได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไม่คอร์รัปชันละไม่โกงละ มีศีลธรรม แล้วก็ ยังได้นำเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาบอกสอนมานางสามวดีกับบริวารอีกห้าร้อยได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันด้วย เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ย ญาติของเราก็ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ วันหนึ่งเขาอาจจะ ได้รู้ธรรมเห็นธรรมก็จะได้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมได้ แต่อย่างไรก็ตาม เราก็อย่าเป็นทุกข์นะเราอย่าเป็นทุกข์ กับคนอื่นเขาคนอื่นเขา แบกของหนักอยู่เราก็อย่าไปหนักด้วย ให้ดูจิตดูใจของเรา ปฏิบัติของเราให้มาก อันนี้สำคัญนะ
ขอโอกาสค่ะ คำถามต่อไปค่ะ กราบหลวงพ่ออนันต์ค่ะ ทำไมโยมถึงมักเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งก่อนและระหว่างคอร์สปฏิบัติธรรมคะ มันเป็นกรรมในอดีตที่มารบกวนการฝึกปฏิบัติของโยมหรือเปล่าคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ก็หนึ่งว่า ขันธ์ร่างกายนี้ นะ มันก็เป็นมีอุปสรรค ขึ้นมา มาละผู้ทำลายความดี ขันธมาละขันธมาร ถ้าเราไม่สร้างความดีก็ยังไม่เจ็บไข้ได้ป่วย พอจะปฏิบัติธรรม ก็เริ่มเจ็บป่วย เมื่อหลังปฏิบัติธรรมก็ เกิดอาการป่วยขึ้นตัดรอนความดีของเรา อันนี้เราต้องอดทนละแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ถ้าเคยมีเวรกันมาก่อนเนาะ ต่อไปก่อนที่จะเข้า คอร์สปฏิบัติธรรมนี้เราก็ระวังร่างกายรักษาร่างกายแข็งแรงเอาไว้ ให้ร่างกายแข็งแรงไว้ก่อน นะ แต่หนาได้พอดีพักให้พอดี นะพักให้ มากๆไว้เตรียมพร้อมไว้ อย่า ให้มันสมบุกสมบันในทำการงานมาก อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าถ้ายังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ด้วยเหตุใดก็ตาม ก็แสดงว่าเรามีกรรม เราก็ยอมรับกรรม อย่าไปเดือดร้อน นะ เพราะอะไร เพราะการที่เราเจ็บป่วยอยู่นั่นแหละ เราก็ปฏิบัติสิ นี่แหละพระพุทธเจ้าสอนเรามีความเจ็บเป็นธรรมดา นะ ลงมือปฏิบัติแล้ว มีสติรู้นี่เป็นธรรมดา เจ็บอย่างนี้ ป่วยอย่างนี้ นี่แหละ ที่เทศที่สอนไปที่อบรมทั้งหลาย ก็มาเรียนรู้ว่าร่างกายจะต้องเจ็บแบบนี้ ป่วยแบบนี้เป็นธรรมดา เราก็พิจารณา บางทีก็คนเราเจ็บไข้ได้ป่วย ก็บอกว่า เราหายดีก่อน เราถึงจะภาวนา ตอนเจ็บป่วยนั่นแหละไม่ภาวนา หลวงพ่อชาบอกมันไม่ใช่อย่างนั้น ก็เจ็บป่วยนั่นแหละมันต้องรีบภาวนาแล้ว ต้อง สอนตัวเองแล้วให้มีสติให้มีปัญญาเอาไว้ แก้ไขความทุกข์ในใจของเราให้ได้
ขอโอกาสค่ะ สำหรับคำถามต่อไปนะคะ มีผู้ถามเข้ามาเป็นสองคำถามที่เกี่ยวข้องกันนะคะ กราบหลวงพ่อค่ะ คุณแม่ของโยมเป็นโรคสมองเสื่อม และได้ขอให้โยมทำในสิ่งที่โยมทำให้ไม่ได้ โยมไม่สามารถเปลี่ยนเรื่องคุยหรือพูดด้วยเหตุผลกับแม่ได้ คุณหมอแนะนำให้โกหก ซึ่งโยมก็บอกว่าเดี๋ยวโยมขอดูอีกทีหนึ่ง แต่โยมไม่อยากละเมิดศีลข้อสี่ กราบขอคำแนะนำจากหลวงพ่อได้ไหมคะ อีกคำถามหนึ่งนะคะ มีพระอาจารย์รูปหนึ่งบอกว่ากายนั้นเป็นไปตามจิต แต่ในแต่ในกรณีของคุณแม่ของโยม โยมได้เห็นว่ากายหรือสมองของคุณแม่นั้นป่วยมาก และมีผลต่อความทรงจำ ความรู้สึก และความคิดของเขาเป็นอย่างมาก โรคสมองเสื่อมและจิตนั้นเชื่อมโยงกันอย่างไรคะ จะกราบขอหลวงพ่อช่วยอธิบายว่าธาตุรู้ของจิตนั้นทำงานอย่างไรในคนที่เป็นโรคสมองเสื่อมคะ
อันนี้เราต้องเข้าใจว่า คุณแม่เรานี่ก็ ป่วยแล้วนะเจ็บป่วย สมองเสื่อมแล้วเป็นอัลไซเมอร์อย่างเงี้ย ในเรื่อง ที่เรา จะต้องใส่ใจ เพราะว่าคนที่เป็นโรคนี้เขาก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถ้าพูดเรื่องใดก็จะอยู่เรื่องนั้น แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เคยทำบุญนะ เห็นพระก็ยังจำได้ยกมือไหว้ แต่จำชื่อไม่ได้ จำอะไรไม่ได้ บางคนก็ทำความดี และเป็นอัลไซเมอร์อยู่ในช่วงอารมณ์ที่ ตกอยู่ในช่วงอารมณ์ไม่ใช่เกี่ยวกาด อารมณ์ไม่รุนแรง อารมณ์ที่สงบ เจอใครก็จะพูดย้ำๆว่าให้สร้างความดีนะ ให้สร้างบุญนะ สร้างกุศลนะ นะ พูดอยู่อย่างนี้แหละ เขาจะมีจำได้ในอารมณ์นี้ อันนี้กับคนที่ ดูแล ก็เบาใจหน่อย พูดแต่เรื่องที่ดีๆนั่นนะ แต่บางคนอาจจะมีอารมณ์ที่เป็นเกี่ยวกายก็ได้ นะวุ่นวาย เราไปพูดเหตุผลเขาก็คงไม่ได้หรอก ไม่ได้ ไม่จบ แต่ว่าเราก็ต้องหาอุบายในการพูดนะ ที่จะให้ โยมแม่สบายใจ ให้เขารอหน่อยก็ได้นะ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะ พูดได้ เจตนาเราไม่ได้ไปโกหกเขาให้เขาเดือดร้อน นะ เราต้องเข้าใจในสิ่งข้อสี่ เราอย่าไปดู ในระเบียบของศีลตรงๆว่าพูดปด พูดไม่ตรง เราต้องตรงอย่างเดียวนะ แต่อย่างนั้นไม่ใช่ละ คือโกหกแล้วถ้ามันเกิดความเดือดร้อน โกหกหลอกลวงเขา อันนี้ มันก็เหมือนกับว่าพ่อแม่ เลี้ยงลูก ลูกไปเล่นที่มืดๆ มันจะมีสัตว์ร้าย มีอันตราย มีงู มีอะไรอย่างนี้ เดินเข้าไปใน พงหญ้าก็อันตรายก็บอกเดี๋ยวจะระวังนะ ไอ้แต่ว่ามีงูนะ มีสัตว์ร้ายนะ เด็กก็กลัวก็จะไม่ไป เห็นไหม พ่อแม่ก็ยังมีอุบายสอนลูก ไม่ได้รับอันตราย เราก็ต้องมีอุบายสอนแม่ให้เขาเบาใจลง นะ อย่าไปคิดว่าเรานี่ผิดศีลอย่างนั้น มีกุศลกุศโลบาย ในปัญญา นะให้เขารอสักหน่อยหนึ่ง เปลี่ยนอารมณ์ไปพูดเรื่องอื่น เออ หรือรอนะ เดี๋ยวจะได้แล้วใกล้แล้วก็พูดให้สบายใจ อย่างนี้ก็ ก็มีความสุขนะ มีความสุข มีเหมือนกัน มี เห็นมีครอบครัวหนึ่งอะ ปกติแม่เขาก็ ชอบซื้อลอตเตอรี่ประจำ ก็ไม่เคยได้ถูกรางวัลเลย ซื้อมานาน เจ็บป่วยแล้วยามชราแล้วก็ ยังมีอารมณ์แบบนั้นอยู่ ฝ่าย ผู้ที่เป็นญาติใกล้ชิด ก็ปลอบใจอยู่เรื่อยแหละ เออ เขาซื้อจะซื้อเลขนั้นเลขนี้ซื้อเลขอะไรก็ถูกทั้งหมดเลย ก็สบายใจอิ่มใจดีใจ มันเห็นไหมเป็นเด็กอะ แค่นั้นเอง นะมันหลอกเด็กให้ดีใจก็เป็นสุขใจก็พอละ อันนี้พูดถึงว่าในคำถามข้อแรก ส่วนข้อสองเนี่ยก็ถูกต้องอยู่แล้วปกติเนี่ย ร่างกายนี้ จิตสั่งกายก็ทำตาม จะเดินเนี่ยจิตสั่งให้เดิน กายนี้เดินมันกายนี้คิดเดินเองไม่ได้ นะ กายนี้นั่งเองไม่ได้ต้องมีจิตที่คิดดำริที่จะนั่ง ที่จะยืนเดินนั่งนอน กายก็เขาทำตามนั้น เนี่ยจิตเศร้าใจร้องไห้ก็สั่งกายให้ร้องไห้ จิตดีใจให้กายนี่ก็หัวเราะอันนี้คือ ปกติ แต่ถ้าเกิดเริ่มไม่ปกติเอา จิตดีใจ มันสั่งกายให้ร้องไห้ก็ได้อันนี้เรียกว่าร่างกายมันรวนแล้ว ร่างกายมันไม่เป็นไปตาม ตามที่จิตสั่งละ หรือคนที่ สมองไม่ดีเนี่ย เราก็สั่งไปก็เป็นไปไม่ได้ละมันไม่เชื่อมกันละ เช่นแบบสมองและระบบประสาทที่ควบคุมการเดิน จิตก็สั่งให้ร่างกายนี้เดินเขาก็เดินไม่ได้ ให้ร่างกายนี้ยกมือขึ้นเขาก็ยกมือลำบาก อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่า กระบวนการระบบประสาทมันถูกทำลายไป ในบางส่วน นั่นเอง นะ แต่ธาตุรู้นี่ก็ยังรู้อยู่ แต่ถ้าธรรมดาธาตุรู้ก็รู้โอ้นี่เราสั่งก็ไม่ได้เนาะ สั่งกายนี่ไม่ได้แต่ว่าถ้ายังคนหลงก็ว่า เราสั่งกายเราไม่ได้ นะ ร่างกายนี่มันพังก็ยังว่าเป็นร่างกายนี้เป็นเรา เราเดินไม่ได้เรา ทำเหมือนเก่าไม่ได้ แต่ความจริงมันเป็นเรื่องของกาย ถ้าใจเรียนรู้กันว่าอันนี้มันสักแต่ว่านะมันไม่ใช่กายของเรามันเสื่อมแบบนี้เอง มันไม่ใช่เราเดินไม่ได้มันเรื่องของกาย เป็นอย่างนั้น ในคนที่สมองจำไม่ได้เนี่ยแต่ความรู้นี่รู้อยู่ ธาตุรู้นี่ยังรู้อยู่แต่ไม่สามารถสื่อสารออกมาได้ มองเห็นรูปอยู่ตาเห็นรูปอยู่แต่จำไม่ได้แล้ว ต่อไม่ได้ที่จะพูดจะคุย เป็นเรื่องเป็นราวมันค่อยๆเสื่อมไปเสื่อมไปแต่ธาตุรู้นี่ยังรู้อยู่ยังมีอยู่นะ